เอาละครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาตั้งมหาวิทยาลัยนะบนเกาะโบราณแห่งหนึ่งนะฮะเพื่อมาขุดหาสิ่งมีค่าใต้ดินนะฮะในเกาะแห่งนี้นั่นเองนะฮะเราจะตั้งหลักสูตรนี้ว่าเป็นหลักสูตรนักโบราณคดีนั่นเองนะครับมาดูกันเลยแต่ก่อนอื่นนะครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม ก่อนอื่นนี่นะฮะเราต้องจัดแจงสถานที่ก่อนนะฮะนี่เรามีสิ่งอ่าที่เราขุดขึ้นมาได้นะฮะที่วางอยู่อยู่แล้วนั่นเองนะซึ่งเป็นของโบราณนั่นเองนะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราสามารถนำไปขายได้นะฮะนี่หรือเราจะหยิบมาโชว์ได้นะผมจะหยิบมาตั้งโชว์ก่อนฮะนี่เอามาวางตั้งไว้ตรงบริเวณไหนดี ขายเลยดีกว่า <laughs> ขายเกะกะนะฮะนี่เราสามารถขายได้นะในราคา หกพัน บาทนั่นเองนะฮะแล้วตอนนี้นะฮะน่าจะเป็นศิลาจารึกของชนเผ่ามาชูปิกจูแห่งนี้นะฮะนี่เราขายได้ แปดพัน เชียวนะ เอาแหละในการสร้างที่อย่างนี้นะเราต้องมาเปิดหลักสูตรก่อนนั่นเองนะฮะนี่ บวกหลักสูตรเข้าไปนะเป็นหลักสูตรโบราณคดีนั่นเองนะผมจะตั้งหลักสูตรนี้นะเป็นเลเวลที่สองนะฮะอ่า confirm ลงไปเลย และแล้วเราต้องมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับเพราะว่าในด่านนี้เนี่ยฮะเราต้องสร้างตั้งแต่ เริ่มต้นนั่นเองนะ ผมจะมาสร้างอ่าพื้นที่ในการก่อสร้างห้องต่างๆนั่นเองนะครับอ่าจะเป็นพื้นที่ของ Campus Building นั่นเองฮะ ผมจะสร้าง ประมาณสี่เหลี่ยมใหญ่ๆก่อนแล้วกันนั่นเองนะ อ่า ขนาดนี้โอเค แล้วก็สร้างประตูหน้านะฮะประตูหน้าจะเป็นสองประตูตามทางเดินขึ้นมานั่นเองนะฮะ ตรงนี้ไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวเราขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่งดีกว่า เอามาบริเวณนี้นะฮะ นี่ กินบริเวณเข้ามานิดนึงแล้วก็ด้านหลังนะฮะ สร้างอีกนิดเดียวโอเคเรียบร้อยนะตอนนี้ เราได้อ่า พื้นที่ที่สร้างห้องต่างๆแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเฮ้ยตรงนี้เหมือนมันขยับขึ้นมานะฮะเดี๋ยวเราลบไปนิดนึงนะ ลบออกโอเคเรียบร้อยเท่ากันแล้วนะฮะสร้างประตู อ่าประตูทางเข้านะให้ตรงกับทางเดินนั่นเองนะฮะ เรียบร้อยนั่นเองนะฮะต่อไปนี่นะเราต้องสร้าง dig site นะฮะคือพื้นที่ขุดนะฮะ โบราณคดีนั่นเองนะแต่เจ็ดคูณเจ็ดนะอันนี้เราได้เจ็ดแล้วใช่ไหมแล้วก็กว้างมาอีกเจ็ดนะฮะ นี่เรียบร้อยเราได้พื้นที่ในการบุดขุดโบราณคดีแล้วนะฮะตอนนี้เราก็ทำทางลงเข้าไปสู่ โบราณคดีของเรานั่นเองนะฮะ และในส่วนนี้นะฮะเราต้องมาสร้างโต๊ะขุดนะให้นักเรียนของเรานะฮะมีเครื่องมือเครื่องใช้ในการอ่าขุดหาสิ่งมีค่านะฮะเออ เราสามารถนำสิ่งมีค่าที่เราขุดเจอเนี่ยนะฮะมาขายได้นะฮะหรือไม่ก็นำมาตั้งโชว์ในมหาวิทยาลัยเราได้นะฮะในด่านนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเราต้องหาสิ่งมีค่าใต้ดินเนี่ยนะฮะจำนวนสิบห้าชิ้นนั่นเองนะอ๋อเรียบร้อยครับตอนนี้เราทำ dig site เรียบร้อยนะฮะที่ขุดโบราณคดีนะฮะแต่เออผมว่าผมจะสร้างประตูเพิ่มนะฮะประตูมหาวิทยาลัยอ่าเพิ่มอีกสักบานหนึ่งนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาทำการสร้างกันดีกว่าครับอ่า นี่นะฮะสิ่งปลูกสร้างทำเป็นประตูเล็กนะฮะ เข้ามาตรงนี้เป็นช่องตรงกับทางขึ้นดีกว่าอ่านี่ เรียบร้อยฮะโอเค และเราต้องมาสร้างตัวนี้นะฮะ ที่ห้องฝึกภาคทฤษฎีนั่นเองนะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาสร้างห้องภาคทฤษฎีนะฮะไว้ตรงกลางเลย เราได้เมเนจส่วนอื่นได้นะฮะ เป็นขนาดสี่คูณสี่นะ โอเคเรียบร้อยวางลงไปนะฮะ เออแล้วก็สร้างประตู ประตูโอเค ตรงกลางดีหรือยังเนี่ย เหมือนจะไม่กลางเท่าไหร่นะฮะขยับนิดนึงนะ เอ่อขยับนิดนึง เรียบร้อยครับตรงนี้เอาละแล้วต้องมาจ้างอาจารย์นะฮะเป็นอาจารย์อ่า สอนวิชาโบราณคดีนั่นเองนะฮะหนึ่งตำแหน่งนะครับเรียบร้อยนะฮะตอนนี้เราก็สามารถเปิดหลักสูตรเรียบร้อยได้นะฮะนี่ โอเค ตอนนี้เนี่ยระหว่างที่เรารอนักศึกษาเข้ามานะฮะเราก็ทำการสร้างสิ่งที่ นักศึกษาเอามาแล้ว ที่นักศึกษาต้องการนั่นเองนะนี่ตอนนี้เป็นนักโบราณคดีหน้าใหม่ของเรานะฮะเตรียมตัวเข้ามาในมหาลัยแห่งนี้นะฮะสิ่งที่นักศึกษาต้องการนะฮะต้องการห้องพักนั่นเองนะผมจะมาสร้างห้องพัก ให้เขานะฮะโอเค ห้องพักนี่นะฮะ dormitory นั่นเองนะ เอาไว้ตรงไหนดีไว้ตรงกลางเลยไหมเข้ามาได้เจอเลยผมว่าก็โอเคนะกว้างๆหน่อยนะฮะเพราะว่าวิชานี้นะฮะ มีนักศึกษาค่อนข้างผมว่าน่าจะเยอะเลยแหละ เพราะและอย่างนึงนะฮะเราใช้พื้นที่ภายนอกเยอะนะฮะเราไม่ต้องมาเปลืองพื้นที่ภายในในการ สร้างที่ห้องเรียนต่างๆนั่นเองนะครับเราจะเข้ามาเจอ ตู้เสื้อผ้าเลยฮะแล้วก็เตียงนอนนะ เตียงนอน เรียบร้อยสองสามเตียงนะฮะนี่สามเตียงแล้วก็เปลี่ยนสีนะฮะอ่าให้เป็นแบบสีขาวบ้างนะ สักสามเตียงนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเตียงให้ดูสวยงามนะอีกหนึ่งเตียงตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้นั่นเองนะฮะส่วนตรงกลางเนี่ยผมจะทำเป็นโต๊ะ เขียนนะฮะหนังสือนั่นเองนะโอ้สำหรับนักโบราณคดีของเรานะฮะต้องการเป็นอย่างมากเลย โอเคเรียบร้อยใส่ตรามหาลัยลงไปหน่อยประดับความสวยงามนะแล้วก็ถังขยะนะฮะไว้ตรงกลางตรงนี้อ่า อ่าโอเคเรียบร้อยเราวางลงไปเลย เอาเข้ามาดูกันเลยนักเรียนนี่ตอนนี้นะฮะ สิ่งที่จำเป็นต่อมานั่นเองนะก็คือ ตัวนี้นะฮะ เป็นอ่าห้องน้ำนั่นเองนะ ห้องน้ำผมจะมาสร้างบริเวณข้างๆนี้เลยนะ อ่าให้มีความยาวเท่ากับอ่าห้องพักนั่นเองนะฮะเนี่ยห้องน้ำอันนี้จะเป็น ห้องส้วมนั่นเองนะครับไม่ใช่ห้องอาบน้ำนะสร้างไว้เยอะหน่อยฮะจำนวนนักเรียนเราค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ เราก็เติมขึ้นมาอีกหน่อยนึงฮะ ด้านข้างนั่นเองนะเป็นห้องอาบน้ำนะฮะ เรียงขึ้นมา อาบน้ำนี่ไม่ต้องเยอะหรอกครับเพราะว่าคนหนึ่งอาบก็คงไม่เยอะหรอกฮะ <laughs> อ่าเรียบร้อยระวังติดๆกันเลยนะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ห้อง นอนนะฮะ ห้องห้องอาบน้ำห้องส้วมเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ห้องเรียนเรามีแล้วนะฮะ ต่อมาเนี่ยเราจะมาสร้างห้องที่จำเป็นอีกห้องหนึ่งนะฮะ เป็นห้องพักระหว่าง เบรกนั่นเองนะ อ่า นี่นะครับ สร้างให้พอดีกับสัดส่วนนะฮะ โอเค วางไว้สักหนึ่งอันก่อนนะ แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะฮะ นี่นักเรียนของเราเนี่ยนะฮะ เริ่มทำการขุดนะฮะ สิ่งของที่อยู่ภายใต้พื้นดินเลยนะฮะ การขุดแต่ละครั้งเนี่ยนะฮะ เราจะเสียพื้นที่นะฮะ เห็นไหม พื้นที่มันจะลดลงไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเราคอยดูนะครับ เรานี่นะฮะ มันจะค่อยๆต่ำลงไปเรื่อยๆนะฮะ จะขุดเจอของนี่ ก็จะมีนักเรียนเนี่ยนะฮะ ที่นำวัตถุนะฮะ ต่างๆมาขุดดินนะฮะ แล้วก็ นำตัววัด ดูดหาของพื้นที่ใต้ดินนะฮะ ที่เป็นแร่เหล็กนั่นเองนะฮะ ก็จะ ทำให้เขารู้นะฮะว่ามีเอ้ยมีสิ่งมีมีค่าตรงไหนใต้ดินนี่ฮะเห็นไหมอ่าสแกนหาวัตถุใต้ดินนะฮะที่เป็นแร่เหล็กนั่นเองนะครับผม ต่อมาเนี่ยนะฮะเราจะมาสร้างห้องสมุดกันครับเราจะสร้างให้ใหญ่ๆนะครับเพราะว่าเราต้องค้นคว้าวิจัยนะฮะเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนคือของโบราณใต้ดินนั่นเองนะเราจะสร้างห้องสมุดที่มีขนาดอ่าค่อนข้างใหญ่ขึ้นมานิดนึงนั่นเองนะฮะ อ่าผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วก็ชั้นหนังสือก็ไว้มุมนะฮะแล้วก็จะเอาตัวโต๊ะนะฮะ เข้าหากันนะครับได้ประหยัดพื้นที่นะ อ๋อเรียบร้อยแล้วก็อีกสักโต๊ะหนึ่งนะฮะโต๊ะสองโต๊ะ โอเค อ่ะวางได้ไหม วางเรียบร้อยนะฮะนี่ผมก็จะมาสร้างนะฮะจ้าง บรรลักษ์นะครับนี่เอาบรรลักษ์มาหนึ่งคน ปึ๊บเรียบร้อยนะฮะตอนนี้นี่นะฮะนักศึกษาเราขุด ลงไปได้ ระยะหนึ่งนะเจออะไรก็ไม่รู้นะผมมองว่าน่าจะเป็นกระป๋องวะ <laughs> เป็นถังน้ำอะไรหรือเปล่าวะเพราะนักเรียนของเราเนี่ยนะฮะยังเป็นคลาส A เอ่อคลาส C อยู่นะฮะยังไม่เก่งนะยังขุดเจอของมีค่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะผมจะบอกเลยว่าถ้าใครขุดเจอเพชรนะรวยเลยนะ ด่านนี้เนี่ยสร้างความรวยได้นะอ่า โอเคต่อมาเนี่ยผมจะมาจ้างนักการภารโรงนะฮะที่มีทักษะในการจับโจรนะ นี่นะโล่แบบนี้นะ Security Level หนึ่งนะครับ skill นะฮะ โอเควางไปที่เรียบร้อยสามารถจับโจรได้นั่นเองนะฮะระหว่างที่เราว่างๆเนี้ยเราก็มาประดับประดาห้องพักนักเรียนนะฮะนี่เราก็วางโต๊ะลงไปนะฮะแล้วก็หาโต๊ะเดี่ยวเก้าอี้เดี่ยวนะฮะนี่มีพื้นที่ในการปาเป้าไว้เขาด้วยนะ เออแล้วก็อ่าที่ทำอาหารนะมุมแบบมุมคาเฟ่เล็กๆนะฮะนี่ แล้วก็ถังขยะไว้ทิ้งนะครับอุ้ย รู้สึกว่ามันจะเหลื่อมๆมาหน่อยนึง โอเคขยับเข้ามาหน่อยนะแล้วก็ที่ปาดอกฮะลูกดอก ไว้ตรงนี้ดีกว่า อ่ะ วางมาแล้วนี่ <laughs> ผมจะวางตู้เย็นผมลืมเอ่อพูดผิดนะฮะโอเคเรียบร้อยฮะ เราก็จะได้พื้นที่ใช้สอยของนักศึกษาแยกออกมาแล้วนะครับต่อมาเนี่ยนะฮะเราต้องมาสร้างตัวนี้นะฮะเป็นที่ ทำอาหารให้นักศึกษานั่นเองนะครับ โอเคเราจะมาทำเป็นอ่าพื้นที่ในการ ให้นักศึกษาเนี่ยนะฮะเข้ามาใช้ ซื้ออาหารนั่งกินอาหารแล้วก็นั่งพูดคุยกันตรงบริเวณกลางโถงนี่นั่นเองนะ เอาละเรามาดูซิว่าเราจะสร้างอะไรได้บ้างนะฮะนี่นี่จะเป็นโต๊ะนะฮะผมจะสร้างไว้ตรงกลางนะ เพราะว่าจะได้ มีพื้นที่ เหลือให้เดินผ่านแล้วก็แวะมาทานอาหารได้นะครับผม อ๋อแล้วครับแล้วก็วางตู้นะฮะตู้อาหารนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะปลดล็อกก่อนนะ โอเคปลดล็อกให้เรียบร้อยนะฮะ อ่าแล้วก็ วางไว้นั่นเองนะอย่างที่เคยบอกไว้นะฮะโต๊ะตู้พวกนี้นะมันสามารถสร้างรายได้ให้ได้ด้วยนะครับผม เอาไว้สักสองอันนะฮะอย่างละแบบนะไม่ให้เหมือนกันนั่นเองนะ โอเคแล้วก็เป็นตู้น้ำนะฮะ จะมาอยู่ด้านนี้ อ่าวางลงไปวางลงไป แล้วก็ตู้ขนมนะฮะอ่านี่ ใส่ขยะไปด้วยเอ้ยเดี๋ยวผมใส่นี่แหละตู้น้ำน้ำเปล่านะน้ำฟรีน้ำฟรีเดี๋ยวจะหาว่าเอาแต่ตังค์นะ แล้วก็ใส่ขยะลงไปด้วยนะกัน นักศึกษาของเราเนี่ย ทิ้งขยะเกลื่อนกลาดนั่นเองนะฮะโอเคตอนนี้ก็ได้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะ อ่า ดูซิว่านักศึกษาเราเนี่ยอากาศเป็นยังไงครับที่นี่นะฮะอุณหภูมิวะ อุณหภูมิค่อนข้างอ่าเหมือนจะร้อนนะฮะฉะนั้นเราก็ต้องใส่เจ้าตัวทำความเย็นเข้าไปนั่นเองนะ ฟึบอ่าเย็นขึ้นมาแล้วเห็นไหมสีฟ้านี่คือเย็นขึ้นมาแล้วนะฮะ ผมจะใส่ไปตรงกลางที่ทำอาหารด้วยนะที่นั่งซื้ออาหารกินนะนี่ โอเคอากาศเย็นขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะพวกนายชอบกันใช่ไหมเนี่ย เรียบร้อยแล้วอีกห้องหนึ่งนะ เนี่ย ห้องน้ำก็ต้องเอาด้วยนะ คนอะไรจะขี้แล้วก็ร้อนไปด้วยมันใส่ไม่ได้นะมันน่าจะแน่นอ่ะ อาใส่ได้นะ โอเคเรียบร้อยฮะตอนนี้มหาลัยของเราก็ มีอากาศที่ร่มรื่นนะพร้อมนักศึกษาที่พร้อมจะไปขุดนะฮะโบราณคดีนะตอนนี้มีเสียงเรียกร้องมานะฮะให้สร้าง ห้องสตาฟของอาจารย์นั่นเองนะผมจะมาดูซิว่าห้อง พักของอาจารย์นะฮะจะวางไว้ตรงไหนดี อืมวางไว้ ตรงนี้ได้เลยนะหน้าห้องสมุดนะโอเค วางประตูเข้าหากันเลย แล้วก็วางโซฟานะฮะ แล้วก็โคมไฟอันนึง อาจารย์เรายังไม่เยอะนะเราไม่ต้องรีบสร้างให้มันเยอะแยะนะสร้างไปตามกำลังที่เรามีนะไม่ฉะนั้นเงินเราจะหมดก่อนนะครับ ด้วยความหวังดีนะฮะ อ๋อนี่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้มีอาจารย์หนึ่งท่านเองนะ <laughs> ตอนนี้เนี่ยนักศึกษาของเรานะฮะก็ออกมาอ่าแฮงเอาท์ด้านนอกนี่มีการอ่าออกมาหาแร่วัตถุนะฮะเนี่ย เราสังเกตนะในด่านนี้นะถ้ามีนักศึกษาเนี่ยมาขุดหาแร่แล้วก็มีอ่า พยายามขุดเนี่ยแสดงว่าบริเวณนั้นนะฮะมีของมีค่านะแต่เรานะฮะจะให้นักศึกษาขุดมั่วๆไม่ได้นะ เราต้องสร้าง dig site นั่นเองนะนี่นี่นี่เขาเริ่มสร้างแล้วเราดูซิว่าเราจะได้อะไรเป็นของขวัญในวันนี้นั่นเองนะ ดูซิขุดกันใหญ่เลยนะ ดูซิว่าของชิ้นแรกของเราเนี่ยนะจะได้อะไร ไหน ดูซิ เหมือนเป็นกระป๋องจริงด้วยว่ะ ได้เรียบร้อยนะ ตอนนี้เราได้กระป๋องขึ้นมาหนึ่งอันเนี่ยสามารถขายได้ หนึ่งพัน บาท เอ่อ บอกเลยว่าขุดอะไรกันเนี่ย ผมจะไม่ขายนะ ผมจะเอามาวางเป็นที่ระลึกว่า อย่าขุดสิ่งนี้ขึ้นมาอีกนะ นี่ เออ วางไว้ตรงนี้เลยนะ อย่ามาขุดสิ่งนี้ขึ้นมานะฮะ ขั้นตอนต่อมานะในการที่ให้นักศึกษาเรานะฮะขุดเจอของดีๆนะ เราต้องสร้างห้องติวเตอร์นะฮะ เป็นห้องติวเตอร์ส่วนตัวนั่นเองนะ และตอนนี้มีโจรเข้ามาสองคนแล้วนะฮะ มีอ่านี่นะฮะ เป็นพวกอ่า นักรบนะฮะคลาสแรกของเรานะฮะวิ่งเข้ามาก่อกวนแล้วนะฮะ เราจะมาจ้าง นักการภารโรง โอ้ไม่มีคนไหนที่เก่งกาจในด้านอ่าทำ security ความปลอดภัยเลยนะฮะ โอเคไม่เป็นไรมีคนหนึ่งที่ผมจ้างมาแล้วนะ ผ่านไปนะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างห้องติวเตอร์กันนะฮะ จะได้มีนักศึกษาเก่งๆและขุดของดีๆขึ้นมานั่นเองนะฮะ เรามาดูกันซิว่าเราจะสร้างห้องติวเตอร์ในขนาดแบบไหน ผมจะให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ แล้วก็ใส่โต๊ะลงไปนะฮะ ผมจะประดับประดาไปด้วยหนังสือนะ อืม อ่า จะได้แบบนักศึกษาเราได้แบบมีความเก่งนะ ห้องยิ่งเลเวลดีเท่าไหร่นะฮะ ยิ่งมีนักศึกษาเก่งมา เดี๋ยวก่อนนะ ไอหมอนี่มันมาทำลาย อ่า ห้องเรียนของเรานะ เดี๋ยวก่อนนะ เราได้ คนเก่งๆมาแล้วหรือยังยังนะ เอ่อ มาปราบ เดี๋ยวก่อนนะ อือมีสองคนอยู่ไหนเนี่ย เอ่อ นี่ไง มาจับมาหน่อยสิเนี่ยอ๋อ เอาละผมก็จะสร้างห้องติวเตอร์ต่อนะ น่าจะพอดีนะ สักสามห้อง แล้วก็ต้องจ้างอาจารย์ที่เก่งติวเตอร์นะฮะ เข้ามานะฮะ นี่ อันนี้ อ๋อ ติดนะฮะ อืม โต๊ะเรียนติดเหรอ งั้นเราต้องขยับนิดนึงนะ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ อ่า เรามีห้องติวเตอร์แล้ว เราก็จ้างอาจารย์ติวเตอร์มานะ อาจารย์ ติวไม่เก่งนะ เดี๋ยวผมต้องจ้างลงมาก่อนนะ แล้วก็ทำห้องแลบนะฮะ ห้องแลบ training lab นะฮะ ฉะนั้นเราต้องสร้างพื้นที่เพิ่มเติมนะ เอ่อ เอาพื้นที่ตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่า เป็นพื้นที่เปล่าเหรอ อ่า ตรงนี้นะฮะ ตรงข้ามมหาลัยเลยนะฮะ อาคารแรกของเรา โอเค สร้างเรียบร้อย ตอนนี้ก็ก่อร่างขึ้นมานะฮะ แต่เราเนี่ยนะฮะ ต้องเป็นคนสร้างพื้นที่ของมันเองนะครับ อืม อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็ได้พื้นที่ที่ใช้สอยสำหรับนักศึกษาของเราเรียบร้อยนะฮะ นี่นักโบราณคดีของเรามีความเพลิดเพลินในการปาดอกมากเลยนะ <laughs> แต่งตัวกันสุดเฟี้ยวเลยนะฮะ นี่ อ่า เดี๋ยวเราจะมาสร้าง Training Lab นะฮะ ให้ อาจารย์นะครับ จะได้เก่งๆนะ ผมจะสร้างให้ดูนะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมาดูซิว่าอาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังนะฮะ อืม ตอนนี้พื้นที่เคลียร์เรียบร้อยนะฮะ เราก็จะมาทำการ building นะฮะ building นะครับ campus นั่นเองนะ เป็นอาคารของเรานะฮะ เดี๋ยวจะสร้างแบบ เหลี่ยมๆขึ้นมาก่อนนะ ถ้าเราสร้างกินเสาเข้าไปเนี่ยนะฮะ เสาเนี่ยก็จะจ่ายตังค์ให้เรานะ เหมือนเราถอนเสาแล้วเราได้ตังค์นะฮะ ผมจะสร้างแบบธรรมดาอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ประตูไว้ตรงกลางนะ โอเคเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ อ่า วางไปเรียบร้อยผมก็จะมาเตรียมห้องนะฮะในการ สร้าง lab นะฮะนี่เป็น training room นะฮะเป็นวิธีการแบ่งปันมันสมองเข้ามานะให้คณาจารย์ของเรานะนี่ โอเค วางลงไปนะครับเอ๊แล้วเราก็กดลงไปนะ start training นะเราสามารถให้อาจารย์แต่ละคนนะครับเข้ามาทำเรียงลำดับกันได้นะฮะนี่เราก็กด add เข้ามาเป็นการเอ่อ ติวเตอร์นะนี่ ติวเตอร์ private อาจารย์คนที่สองก็เช่นกันนะ add new แล้วก็ไปที่ ติวเตอร์ private นะฮะ อ่าเราก็จะส่งอาจารย์นะเข้ามาติวเตอร์ใช้เงิน หนึ่งพัน บาทนะฮะ เราก็จะทำให้อาจารย์เนี่ยไปสอนนักเรียนเก่งขึ้นมานะแล้วก็ ได้ของดีๆนะเนี่ยขุดได้ของดีๆนะตอนนี้ยังไม่มีคลาสในการมาขุดหาของนะฮะตอนนี้ เหมือนมีความต้องการนะฮะให้เราสร้างห้องนะฮะ อ่าไหนดูซิห้องอะไรเมื่อกี้ผมเห็นแบบ Loves นะฮะ ไหนดูซิเหมือนจะมีให้เราสร้างห้อง ผ่อนคลายนะฮะสร้างอ่าหัวจิตหัวใจนะฮะในการเรียนหนังสือนั่นเองนะผมก็จะมาสร้างไว้ตรงนี้ เป็นที่ปรึกษานะฮะเนี่ย มา คลายเครียดนะฮะแล้วก็มาทำความเข้าใจนี่กับความอ่าอารมณ์นะฮะนี่ เรียบร้อยแล้วต้องจ้างคนที่มีความรู้ทางด้านอารมณ์นะฮะ เป็นหมอได้ด้วยนะ งั้นผมสร้างห้องพยาบาลติดกันเลยนะ ห้องพยาบาลติดกันเลย ก็จะได้ทำความเข้าใจกับนักเรียนนะฮะนี่ห้องพยาบาล medical อ่า medical นะฮะโอเคแล้วก็จะเป็นโต๊ะ เรียบร้อยครับตอนนี้ก็จ้าง คนที่เก่งด้านพยาบาลนะ มาสลับกันเลยดีกว่า เมื่อกี้คนคนนี้เก่งสองด้านนะผมก็จะ เอาเข้ามาอยู่ห้องนี้ นี่นะมีนักศึกษาที่ห่อเหี่ยวหัวใจนะในการเล่าเรียนหนังสือนะครับเข้ามาปรึกษาเรียบร้อยนะฮะอ่า โอเคเรามาดูกันซิว่า นักเรียนของเราเนี่ยเรียนไปถึงไหนแล้ว โอ้โหนี่บอกเลยว่าต้องใช้อะไรในการขุดนะครับมีแท่นศิลาจารึกนะฮะ อันนี้เนี่ยราคาไม่แพงนะราคาที่ผมเจอแพงๆเนี่ยก็จะเป็นตัวเพชรนั่นเองนะ อ่า นี่นะก็สอนกันไปนะ เราจะมาดูซิว่าการขุดครั้งต่อไปเนี่ยนะฮะเราจะได้อะไรขึ้นมา นี่นะฮะบนเกาะแห่งนี้นะฮะก็มีฝนตกนะฮะและก็มีพายุกบด้วยนะ อืมเดี๋ยวเราถ้าเราโชคดีนะเราจะได้เห็นพายุกบนะฮะกบเนี่ยก็จะแบบลอยออกมานะตามพายุแล้วก็มานอนตายเกลื่อนเลยนะ <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะเป็นพายุกบที่เมืองไทยก็มีนะบางทีพายุไอ้พวกกบเหล่านี้นะมันจะออกตอนฝนตกใช่ไหมแล้วพายุมันจะเข้าตอนฝนตกพอฝนตกเนี่ยพายุมานะมันจะหอบกบหอบเขียดพวกนี้มาด้วยนะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะนี่ตอนนี้เนี่ยนักศึกษาของเราเนี่ยก็เข้าคลาสทฤษฎีปฏิบัตินะฮะตอนนี้มีการขุดลงไปแล้วนะที่ดินก็จะต่ำลงไปเรื่อยมีของเริ่มโผล่แล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าของของชิ้นนี้เนี่ยมันคืออะไรนะฮะ ด่านนี้ผมว่าสนุกนะ คือมันได้ลุ้นว่าเราจะได้ของแปลกๆอะไรบ้างนะแล้วก็ ราคาเท่าไหร่นะสวยงามแค่ไหนแล้วเอามาวางโชว์ได้ไหมขายได้เท่าไหร่นะโอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดมากแล้วก็ในคลิปนี้นะฮะในด่านนี้นะ ด่านนักโบราณคดีนะผมแนะนำให้สร้างคู่กับ วิชาภาคคอมพิวเตอร์นะฮะภาคคอมพิวเตอร์ที่เป็นเป็นเมาส์นะฮะที่เป็นรูปเมาส์อ่ะคอมพิวเตอร์แลบนะฮะ มันจะทำให้เรานะฮะวิจัยของที่จะขุดได้ดีขึ้นนะ อ่า โอเคตรงนี้น่าจะเป็นเสานะฮะเสา โพไซดอนนะฮะเทพเจ้าโพไซดอนหรือเปล่า อันนี้พอหมดคลาสเบรกต้องไปนั่งพักนะฮะแล้วก็จะมาขุดกันใหม่นะฮะเดี๋ยวเรามารอดูที่ว่าตอนขุดเสร็จเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะฮะ อย่างที่บอกไว้นะฮะนี่ภารกิจเรามาแล้วครับสร้างคอมพิวเตอร์แลบขึ้นมานะแล้วก็อ่า dig site เพิ่มอีกหนึ่งอันนะฮะอย่างที่ผมบอกไปในเมื่อกี้นะบอกว่าด่านนี้นะเหมาะกับการสร้างอ่าห้องคอมพิวเตอร์แลบนะฮะเพิ่มขึ้นมานะเป็นคลาสเรียนที่เพิ่มเข้ามานะผมจะมาสร้างคอมพิวเตอร์แลบนะ นี่นี่นะครับเป็นคอมพิวเตอร์แลบไว้ตรงนี้นะได้ไหมอะ ใหญ่ๆหน่อยนะ อ่า โอเคจะเป็นทางเข้าที่ซับซ้อนหน่อยนะนี่เป็น มหาลัยเขาวงกตแล้วนะ <laughs> โอเคนี่สร้างจอนะฮะเพราะว่าคอมพิวเตอร์แลบผมแนะนำให้สร้างห้องใหญ่เพราะว่ามันจะมีของตกแต่งครับว่านักเรียนของเราเนี่ยนะชอบของในห้องแลบอ่าประมาณว่าแบบมีของเยอะนักเรียนเราจะเก่งนะ โอเคสร้างทั้งสี่อันนะฮะ แล้วก็ชั้นวาง อ่าเรียบร้อย ต้องจ้างอาจารย์นะฮะที่เป็นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะฮะ ยังไม่มีนะ อืม อาจารย์ที่จะเป็นรูปถือเมาส์อ่ะ อันนี้น่าจะใช้อาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับการขุดได้นะฮะเดี๋ยวผมจ้างอาจารย์เพิ่มนะเพราะอาจารย์ไม่น่าจะพอนะฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องเป็นอาจารย์เฉพาะของมันนะแต่ถ้ามันใช้ตัวนี้ได้ก็โอเคไม่เป็นไรนะฮะนี่ ติวเตอร์ได้ด้วยโอเควางไว้หนึ่งคนนะฮะแล้วเราจะมาสร้างอ่า dig site เพิ่มนะฮะ dig site ตัวนี้ผมจะมาซื้อพื้นที่เพิ่มนะเอาพื้นที่ด้านนี้นะฮะ อ่ะซื้อเลย การซื้อเนี่ยจะถอนสิ่งปลูกสร้างที่มีอยู่แล้วนะฮะนี่เห็นไหม เอ๊ะ เราจะมีที่ขุดเจาะนะฮะ หาสิ่ง ลี้ลับใต้ดินเพิ่มนั่นเองนะ ไหนดูซิว่ามีความต้องการอะไรบ้างอันนี้นักเรียนต้องการดูหนังเหรอ เรายังไม่ให้นะเราจะให้นักเรียนมุ่งมั่นอันนี้เป็นโต๊ะขุด พิเศษนะฮะที่ทำขึ้นมาเพิ่มนะนี่นี่นี่เราจะมาติดตั้งกันนะมันหน้าตาเป็นไงเหรอ เป็นเครื่องมือใช้ในการขุดนะฮะ วางไว้ตรงไหนได้เนี่ย ทำไมมันยังวางไม่ได้ หรือชั้นหนังสืออ๋อไว้ด้านบนนะฮะนี่นี่อ่าเอาไว้ด้านบนนะ คือนักศึกษาเนี่ยจะมาหยิบเครื่องมือนะแล้วก็เดินสำรวจในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยได้นั่นเองนะ โอเคเราสร้างเพิ่มแล้วเสานี้เริ่มจะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะฮะ ผมจะมาสร้าง dig site เพิ่มนะ เป็นตามภารกิจนั่นเองนะครับผม โอ้อยู่ไหนเนี่ย dig site นี่นะฮะเนี่ยพื้นที่เจ็ดคูณเจ็ดนะผมจะสร้างให้ใหญ่ๆเลยนะอันนี้เป็นหลุมขนาดใหญ่นะฮะ อ่า โอเคใหญ่ที่สุดเลยนะในมหาลัยประตูทางเข้านะฮะทางลง สักสามทางเลยได้ไหม อ่า สักสามทาง รองรับนักศึกษาที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะเราก็จะมาสร้างสิ่งปลูกสร้างภายในนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่นะในการขุดนะโต๊ะแผนที่นะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ที่ขุดฟอสซิลนะฮะนี่เอามาเอาฟอสซิลขึ้นมาชะล้างในฐานในโถนี้นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น พื้นที่ในการ หลบร่มนะฮะแล้วก็หาเหล็กแร่เหล็กใต้พื้นที่นั่นเองนะ โอเค อันนี้เอามาไว้ในนี้ได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะเป็นคบเพลิงนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเสาไฟนะ เสาไฟวางได้ไหมไม่ได้นะวางได้แต่ด้านบนนะ สร้างความร้อน <laughs> ทำให้ร้อนไม่เอาฮะถอนออก โอเคเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยมาดูซิว่าเสาเราขุดได้ถึงไหนแล้วเนี่ย อืมน่าจะถึงโคนแล้วนะฮะอ่าเรามาดูซิว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะ เอาละครับตอนนี้ก็ขุดกันอีกแล้วนะฮะมาดูซิว่าอ่า ขุดมาแล้วจะขายเท่าไหร่นะหน้าตามันจะเป็นยังไงนะนี่ฮะยิ่งขุดก็ยิ่งลึกลงมานะฮะ ถ้าเราขุดเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะพื้นดินแห่งนี้เนี่ยมันจะ เพิ่มขึ้นมาอัตโนมัตินั่นเองนะนี่อาจารย์ก็สอนกันไปนะ แต่ละคนก็ขัดขัดนี่นะฮะ ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ new item นะฮะเป็นเสา อ่า asset Colosseum นะฮะอืมเป็นคอลัมน์นะเป็นเสาตั้งนั่นเองนะราคา เจ็ดพัน เลยนะ อ่าเราลองขายสิปึ๊บนี่นะฮะขายได้ เจ็ดพัน เลยนะฮะนี่ได้ Campus Level Up ด้วยนั่นเองนะโอ้โห นี่เราสามารถเอาของมาประดับแล้วขายเพื่อให้เพิ่มเลเวลของมหาวิทยาลัยได้นะฮะอ่าอันนี้เป็นหลุมอีกหลุมหนึ่งนะที่ยังไม่ผ่านการขุดนะฮะ เออเราก็สร้างรอไว้ก่อนนะรอให้นักศึกษามาขุดนะฮะ เอาละครับในคลิปนี้เนี่ยเราก็ขอพักกันก่อนนะฮะนี่กำลังมาขุดเลยนะถ้าอยากดูต่อนะฮะในการขุดโบราณคดีนะฮะฝากคอมเมนต์นะฮะแล้วก็ subscribe ไปด้วยนะฮะเราจะมาทำ อ่ามหาวิทยาลัยขุด โบราณคดี อี พี ที่สองแยกออกมาเลยแล้วกันนะฮะนี่ถ้าใครชอบนะฝากกด subscribe นะแล้วก็ อ่า คอมเมนต์ด้านล่างนะว่าอยากดูยาวแค่ไหนแบบไหนนั่นเองนะนี่นี่มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะฮะนี่เอ้ยมีแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวเออเอออืมเป็นไงบ้าง นักเรียนค่อนข้างตื่นตกตื่นตูมนะฮะนี่แผ่นดินไหวทำให้มีสิ่งล้ำค่าโผล่ขึ้นมาใต้ดินอีกนะฮะแล้วก็ทำให้ของภายในมหาลัยนะพังลงมาให้เป็นหลอดไฟนั่นเองนะดูสิเอาละถ้าอยากดูคลิปนี้ต่อนะฝากกด subscribe ทีนะแล้วคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอ อี พี สำรวจแยกกันนั่นเองนะฮะสวัสดีครับ